สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety นะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็อยู่ที่เมืองฮอยอันนะครับ มาขอเข้าห้องน้ำนะครับ แต่ปรากฏว่าเซอร์ไพรส์นะครับ คืออาคารบ้านเรือนของที่นี่จะออกแนวจีนๆ แล้วอาคารทั้งหมดนะครับของที่นี่ก็จะสวยงามนะครับ เป็นออกแนวจีนๆนะครับ แล้วก็อันนี้คือบ้านนะครับที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นร้านค้าด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ เป็นอาคารเป็นบ้านเชื่อมต่อกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสามี แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นภรรยานะครับ ขายก็มีโกดังเก็บของเยอะมาก
Yes. Uh, maybe.
ครับ yes okay ก็เนี่ยนะครับโอ๊ตก็จะเห็นตัวเสื้อฮาวายตัวนี้เป็นอ่าลายกล้วยนะครับ ก็อยากได้ แล้วที่นี่ก็จะมีขายชุดฮาวายเอ่อแล้วเป็นเสื้อนะครับ แล้วก็เป็นลายฮาวายนะครับ เป็นของผู้หญิงผู้ชายนะครับ แบบใส่สบายๆ เยอะเลยทีเดียว แล้วก็จะมีชุดเวียดนามนะครับ อ่าวใหญ่ มีให้เลือกหลากหลายนะครับ สวยงามนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ส่วนอาคารนะครับจะเซอร์ไพรส์นะครับ เมื่อกี้เราเห็นห้องน้ำนะครับ แต่ว่าอาคารของที่นี่อ่าลักษณะคล้ายๆกับจังหวัดภูเก็ตนะครับ แต่ว่ากว้างกว่า แล้วก็ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็เหมือนว่ามีอาคารแบบนี้หลายๆกิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ เป็นชุมชนนะครับ แล้วก็จะเป็นอาคารพาณิชย์ด้วยนะครับ ทุกๆบ้านทุกๆหลังนะครับ ก็จะมีลักษณะสไตล์แบบนี้นะครับ มีเยอะมากนะครับ เดินไม่ทั่วถึงเลยทีเดียวนะครับ หลายโอ๊ตเดินมาหลายกิโลแล้วนะครับ อาอาคารแล้วก็บ้านเรือนแล้วก็จะมีตัวรถอ่าคล้ายๆสามล้อตัวนี้นะครับอ่าบริการด้วยนะครับ ทางฝากฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำนะครับนักท่องเที่ยวคึกคักเลยทีเดียว แล้วก็เจอคนไทยด้วยนะครับนี่นะครับ ก็ร้านค้านะครับโอ๊ตก็ทำ short ไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ ก็มี short วิ Jack Daniel ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่าไหร่เอ่ยสองแสน Hello สองแสน Is discount already?
Uh, yes, this design already discount two hundred thousand dong.
อ่า two hundred is
Or you like here? You like this twenty percent discount.
อ่า how much for
After discount two hundred thirty.
two hundred thirty
Thirty thousand dong.
อ่า อืม
If you want, you can try it.
Yes, that's that's one how much?
Uh, one hundred forty.
one hundred forty. Oh, nice.
I, I check out you.
But you have black color?
You like here?
Yeah.
I have it black.
Wow.
Yeah.
Ooh, nice.
Very nice.
Mm. one hundred
forty thousand đồng.
forty. one hundred forty โอเค ก็จะประมาณ สองร้อย บาท ครับ I come back because mama and family is uh, nearby.
This design have only here.
Yes, I I I know. <laughs> Jack Daniels นะครับ ก็โอ้โห มีร้านค้าแทบตื่นตาตื่นใจมากๆนะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปหาแม่ก่อนนะครับ ว่าแม่ก็ดูชุดอ่าวใหญ่นะครับ ใส่เป็นที่ระลึกนะครับ โต๊ดเองก็อยากได้ตัวอ่าตัวฮาวายที่เป็นบานาน่าเป็นกล้วยหอมนี่นะครับ ก็ใส่เพื่อแบบให้มี funny สนุกนะครับ สินค้ามีของขายเยอะมากเลยนะคะ ฝากพี่ๆอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็รับชมโฆษณาช่องโอ๊ตด้วยนะครับอ่าก็จะมีคลิป short ด้วยแล้วเดี๋ยวก็จะฟังอ่ามาดูกันไลฟ์สดแล้วก็มาหาดูคลิปต่อไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ล่ำลากันไปก่อนนะครับ โอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety ขอบคุณและสวัสดีครับ